ได้ยินไหมวะ
พี่ทามครับ
เฮ้ยว่าไงครับ
ตอบคอมเมนต์หน่อยครับ
คอมเมนต์ว่า
ขอ NIKE รองท๊อปทั้งหมดหน่อยครับปุ่ม FG ด้วย
รองท็อป ปุ่ม FG เหรอได้เลย
FG ไม่เอานะ FG เอาแต่ FG นะ
โอเคตามมา สายก็ลกลุงลังหน่อยนะครับไม่ นี่เลยนี่ตัวนี้ นี่ครับ Phantom GT ครับผม เป็น upper หนังสังเคราะห์นะครับผมเป็นปุ่ม FG นะครับราคา 4,290 บาทครับผมลดจากป้ายเท่าไหร่
5,200
5,200 ครับแล้วก็ตัวนี้ รุ่นใหม่นะครับAir Zoom นะครับนี่ลายลวดลายนะครับผม VR Superfly 9 4,090 บาทนะครับผมลดจากป้าย 5,500 ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งเท้าบาน <laughs> เท้าบาน อันนี้จะหมดละนี่เหลือคู่เดียว Tempo
แม่
9 หนังวัว
ใส่ดี
4ใส่ดีมากเท้าบาน 4,090 บาทรวมส่งนะครับผม นี่มี2สีนะครับ นี่ลดจากป้าย 5,000 นะครับผมใครสนใจอยากสั่งซื้อหรืออยากให้รีวิวคู่ไหนคอมเมนต์กันมาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดการอัปเดตสินค้ากดติดตามไว้ช่องทางการสั่งซื้ออยู่หน้าโปรไฟล์ครับผม